กับข้อขาดไปเลยก็ได้ได้นวดนี่เนาะนวดเส้นแบบไรน้องนวดนะ
โดย เส้นน้อยๆแบบเฮามองบ่เห็นเลยนะ
ลวดใส่บ่
สีขาวว่าสีใด
ลวด สีดำแต่ว่ามันน้อย แบบผ่านไปก็มันบุบเลยแบบเดียวเลย
น้อย อืม
อืมโดยโดย
แล้วก็แบบสมมติว่าเฮาบ่ได้ตั้งหลักและบ่คิดว่าชีวิตบ่คิดว่าฝันว่าคนสิวางแผนร้ายขนาดนี้เนาะ
แม่น
แต่ก็บ่ฮู้เนาะว่าไผคิดอิหยังแนวใดเนาะ
ในเวลานั้นน้องบ่ตกใจย่านเขาเขามาหาแบบปล้นรถหรือว่าเป็นปล้นหันปล้นนี่บ่
ก็ย้านนั่นแหละเนาะไปผู้อยู่ผู้เดียววะไปผู้เดียว
ก็คิด แล้วก็เลยแบบว่าทางย่านขึ้นมาทุบมาตีแบบหนึงในย่านแบบเขามา
แม่น
คิดไปเบิดแล้วเนาะแม่น
หวังขาได้เนาะก็คิดไปทุกอย่างตอนนั้นน่ะก็เจ็บอีกย่านรถล้มอีกเนาะ
โดย
โดยสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เวิร์สุขุสุคนเนาะหรือว่าเป็นพังไทยพังลาวหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวาสนา Channel อีกคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้สาวาสก็ได้เดินทางมาหาสาวน้องสาวสาวของสาวนวลจันทร์เนาะ ได้ยินข่าวข่าวว่า เพิ่นจะเพิ่นเดินทางกับบ่ฮู้ว่าเดินทางไปไสแต่เช้าเนาะก็ได้มีเกิดอุบัติเหตุขึ้น เพราะว่า ก็มีนวดอยู่ข้างหนทางกั้นแบบ มีนวดที่บาบ่ฮู้ว่าคนไหลที่เอาไปผูกไว้เนาะ ผูกไว้แล้วก็น้องขึ้นกาดีแล้วข้อขึ้นที่บ่เป็นอย่างเนาะขึ้นก็ถึกหน้าขึ้นนั้น เลือดแตกเลือดแตนกันหลายอย่างหลายเป็นลายอันอยู่เนาะสาวาก็ยังบ่ได้อัน สอบถามโอ้ร่มน้องขึ้นหลายสาวาก็สิได้มา ถ่ายทำหรือว่าให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งก็แจ้งเตือนเป็นอุทาหรณ์เนาะ ก็สิบ่ได้ให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านของเฮาเนาะ ก็คือเหตุแบบนี้ก็คืออันตรายเลยถ้าเป็นภัยไปแต่เศร้า ก็สมมติว่าถือข้อกับข้อขาดได้พ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่าเป็นลวด ลวดแล้วก็มัดผูกไว้กับ ข้างทางเลยเพราะว่ากั้นกลางระหว่างเฮาขี่รถไปเป็นพิธี บางที่เฮาใส่ความเร็วสูงขี่รถขี่รางเนาะ ขับรถขับรางแบบนี้ มันก็จะเกิดอุบัติเหตุข้อขาดได้พ่อแม่พี่น้องเลย ก็สาวาสก็จะได้มา ถ่ายทำหรือว่า มาสอบถามน้องขึ้นมาเป็นมาแบบไรไปกับไผจังใดเนาะคือจะเกิดไปแต่เศร้าซ้ำใดจังได้เกิดอุบัติเหตุซ้ำนี่ถ้าไปซวยก็สิเห็นอยู่บ่นวดนะเนาะ สมมติว่ากลางค่ำกลางคืนไปแบบนี้พี่น้องพี่น้องเอ้ย ก็ให้เวลาบัดระวังทุกคู่ทุกคนนั่นแหละ ก็มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วแบบนี้เนาะสาวาสก็ก็แต่เกิดมาก็ยังบ่เคยได้ยินข่าวข่าวเป็นมาแบบนี้ กำลังได้มีครั้งแรกก็ได้จะได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หรือว่าคนในหมู่บ้านของสาวาสได้ฮู้ได้เห็นว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เนาะ ก็เวลาไปยามค่ำดำคืนก็จะได้ระวังตัวถึกเนาะเพราะว่าก็มีคนบ่หวังดีที่เหตุแบบนี้ก็ น้องเพิ่นก็ ก็บ่คิดว่าบ่พันว่าสิมีแบบนี้เนาะ ก็ถือว่าเป็นโชคร้ายของน้องเพิ่นที่ไล่ออกบ้านก่อนหมู่เพราะว่าเพิ่นก็ออกแต่เช้าพอสมควรจังสิได้เห็นนั่นจังสิได้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้เนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องก็บ่เว้าหลายก่อนจะไปติดตามรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวาสนาในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ไปสอบถามโอ้ร่มกับน้องเพิ่นนำกันเลยว่าเป็นมาแบบไร น้องเพิ่นจังได้เกิดอุบัติเหตุเจ็บแบบนี้เนาะก็จะไปถามน้องเพิ่นพ่อๆเหมือนกับ เอฟ ซี เดี๋ยวนี้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะไปกันเลยไปทักทายสบายดีสบายด
สบายดี สีบายดี
โดยสบายดีเนาะ ซื้ออันขออนุญาตถามชื่อน้องกันเนาะใช่อัน เอฟ ซี เฮาฮู้นำเนาะน้องชื่อแนวใด
ชื่อวันนา
ชื่อน้องบรรณาเนาะ
แม่น
ขึ้นกะอายุจักปีน้อง
อายุเศร้าอายุ
อายุสัก
เศร้าปี
อายุเก้าปียี่ว่ายี่สิบปีเนาะ
แม่น
ก็ได้ยินข่าวข่าวว่าสักมื้อนี้สาวาสนากับน้องพลอยมานี่ก็ได้มาถามไทยว่า น้องขึ้นเกิดอุบัติเหตุเนาะเป็นแนวใดไปแนวใดเนาะจัง
แม่น
โดย
เกิดอุบัติเหตุ
แบบเป็นไปมาแนวใดจั่งเป็นแนวนั้นเนาะ
โดย
ไปตลาดเช้านี่ประมาณ ห้าโมงครึ่ง
หาโมงเช้าเนาะ
ห้าโมงเช้าตอนเช้านี่แหละ
จนครึ่งถึงเขาหกโมงเลยเนาะ
แม่น ไปแล้วกันมันมีอันสายลวดมาขันทางไว้
แบบขั้นทางละกันนะกั้นไปเลยจนงั้นเลยกั้นกันนะคือว่ามันถึกระวังบองใดเนาะ
แม่น ถืออันอันห้าผู้หลังขึ้นเทิงเลย
แบบเงยหน้าขึ้นเลย
โดย
แม่นง่ายงืบเลย
สมมติว่าน้องนะมันมีคนไปน้ำอยู่บ่ตอนเช้านะ ไปกับไผ
บ่มีได้ไปผู้เดียวหั้นแหละ
ไปผู้เดียว แต่ก็ยังมืดอยู่แม่นบ่
แม่น ยังมืดอยู่
ยังมืดอยู่แล้วก็แบบน้องน่ะไปก้อนหมู่ว่าคือว่าเกิดอุบัติเหตุก้อนหมู่แบบนี้
ไปก่อนหมู่แล้วก็เกิดก่อนหมู่
ก็ยังบ่ทันมีคนเที่ยวบ่ทางน่ะ
บ่ยังบ่มี
ว่าง่ายๆก็
อืม
ดวงบ่ดีซะเนาะ
แม่น
บัดที่นี่น้องอันรถบ่ได้เจือกบ่ได้หยังบ่
เจือกรถน่ะเจือกลงคลองแต่ว่า น้องตั้งหลักได้หั้นนะมันก็เลยบ่ได้ล้ม
ตั้ง อ่าขี่รถน่ะความเร็วไวอยู่บ่ขี่รถน่ะ
ก็ไวอยู่
ได้ใต้ตาบ่ใครน่ะตอน
อันแบบ
ใต้
เช้า
อ๋อหม้องที่ว่าเกิดเหตุนี่แบบถ้ามันเปลี่ยวบ่คือว่าแนวใด
ทางเปลี่ยวมีป่า
อ๋อแบบน่าสิเป็นหม้องป่าที่หม้องนั้นเนาะ
เป็นป่าหน่อยหนึงเนาะมันสิมีป่าทางบ้านเขา
ป่า
แม่น
บ้านเฮานี่เนาะมันสิมีป่าอยู่หน่อยหนึงเนาะ
แต่ว่ายังบ่ได้ออกจากทางอื่นยังอยู่ในทางถนนในบ้าน
ยัง แม่น
ยังเป็นยังอยู่ทางแรงบ้านเฮาอยู่เนาะ
โดย
แต่บัดนี้น้องถึกเนี่ยน้องก็บ่รู้สึกแฉเจ็บแบบว่านั่นบ่
เจ็บ เจ็บ
เจ็บบ่หนาเนาะ
แม่น
ว่าดีดดขึ้นบ่เสียหลักก็ล้มไปทันคำสมมุติว่าน้องขึ้นสูงอีกสักหน่อยเนาะคือสิถึกคอกับคอขาดไปเลยก็ได้ได้นวดนี่เนาะนวดเส้นแบบใดน้องนวดนะ
โดย เส้นน้อยๆแบบเฮามองบ่เห็นเลยนะ
ลวดใส่บ่
สีขาวว่าสีใด
ลวด สีดำแต่ว่ามันน้อยแบบผ่านไปก็มันบุบเลยแบบเดียวเลย
น้อย อืม
อืมโดยโดย
แล้วก็แบบสมมุติว่าเฮาบ่ได้ตั้งหลักนะบ่คิดว่าชีวิตบ่คิดว่าฝันว่าคนสิวางแผนร้ายขนาดนี้เนาะ
แม่น
แต่ก็บ่ฮู้เนาะว่าไผคิดอิหยังแนวใดเนาะ
ในเวลานั้นน้องบ่ตกใจย่านเขาเข้ามาหาแบบปล้นรถหรือว่าเป็นปล้นหันปล้นนี่บ่
ก็ย้านหั้นแหละเนาะไปผู้อยู่ผู้เดียววะไปผู้เดียว
ก็คิด แล้วก็เลยแบบว่าทางย่านขึ้นมาทุบมาตีแบบนึงในย่านแบบเขามาหวัง
แม่น
คิดไปเบิดแล้วเนาะแม่น
ขาได้เนาะก็คิดไปทุกอย่างตอนนั้นน่ะก็เจ็บอีกย่านรถล้มอีกเนาะ
โดย
โดย
คิดไปเบิดแล้วเนาะ
อีกอย่างแล้วก็เป็นน้องขึ้นก็เป็นแม่ยิงตัวคนเดียวไปแต่เช้าวันนี้
ไปผู้เดียวแม่น
แต่ก็เคยไปอยู่แต่เก่าก็บ่คิดว่าบ่ควันว่าสิแบบนี้เนาะ
แม่นเคยไปอยู่แต่เก่าก็ห้าโมงเช้าหกโมงจั่งซี้ก็บ่เคยเกิดหั้นนะบ่เคยมีนะเหตุการณ์นี้น่ะ
โดย
โดยมื้อนี้
บ่เคยเกิดขึ้น
กำลังเป็นมื้อนี้เนาะ
แม่น
แล้วก็ได้พ่อน้องก็ได้แจ้งพ่อบ้านพ่อหยังไว้แล้วบ่
แจ้งแล้ว
เรื่องนี้มันมันเป็นเรื่องใหญ่เนาะ
แม่น
ก็มันบ่แม่นเรื่องเด่นๆได้นี่เพราะว่าวางวางแผนร้ายแบบนี้เนี่ยแสดงว่าคำบอกวางขาคนในหมู่บ้านนี่สิเฮ็ดแนวใดแม่นล่ะวะแบบเพื่อนมากั้นนวดไว้แบบนี้แม่นล่ะวะ
โดย โดย
โดย
กั้นทางคนเที่ยว
แม่นคนเที่ยวเบิดบ้านเนาะคือ
แม่นแม่น
ก็บ่รู้
เธอว่าเบิดบ้านโคกของเฮาเลยที่ว่า
โดย
เที่ยวทางอันนี้
เว้าง่ายๆก็อันนี้ก็เสี่ยงตามดวงผู้ใดว่าผู้ใดสิโชคร้ายไปเจอก่อนหมู่เนาะ
แม่นถ้าผู้ใดเจอก้อนหมู่ก็เจ็บคือน้องเพิ่นนี่เนาะคือน้องเพิ่
แม่น
แม่น
นก็โชคร้ายไปหลายเติบเพราะว่าหยังเจอก้อนหมู่แล้วก็น้องก็กลับมาสะก่อนบ่จังอันให้มันจักไปเอานวดออกคือจังได
กลับไปไปแล้วก็ไปฮ้องคนนำนั่นไปเข้าไปเรือนเขาให้เขามาส่ง
เข้าไป อ๋อเข้าไปเฮือนคนแถวใกล้นั่น
มาบ่ไหวเนาะ
แม่นแม่น
บ่ อ๋อ
น้องบ่กล้ามาผู้เดียวน้องย้าน
อ๋อแถวใกล้นั่นก็มีเฮือนคนอยู่บ่
มี
อ๋อแต่เราก็บ่ตกใจบ่เราก็คิดอยู่บ่ว่าสิมีคนเฮ็ดแบบนี้นะ
ไผก็บ่ไผก็บ่คิดแหล้วเนาะมันบ่เคยมันบ่มีมันบ่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้หั้นนะ
แม่น
แม่น
ในบ้านนี่บ่เคยมีจักเทื่อเนาะ
แม่นหากก็
แต่เราก็มาซอยบ่เรามาส่งบ่เราก็ได้
เรามาส่งฮอดเรือนเลย
อ๋อ แบบเฮาก็เป็นมันยิ่งย่าน
แม่น
นำทางนำหยังย่านเนาะเนาะ
แล้วก็แล้วก็พ่อไปปลดเชือกออกถ้าว่าบ่ปลดก็คือสิมีอีกหลายคนนะที่จะเจ็บน่ะ
เพื่อสิเช้าเนาะเพื่อสิแจ้ง
แม่น
แม่นแม่น
นี่เนาะก็มีหลายคนสิเจ็บ
อีกอย่างก็มันมืดๆนำได้ก็สิบ่เห็น
แม่นมันมืดห้าโมง
ต่อให้บ่มืดก็บ่เห็นเนาะเพราะว่าเป็นดำน้อยๆเนาะ
เพราะว่าเป็นเสือกดำน้อยๆ
แม่นเสือกลำน้อยๆ
เส้นดำน้อย
บางทีก็ตอนเว้นเฮาก็บ่ได้สังเกตปานนั้นเนาะว่าสิคนสิไปมัดเชือกคั่นหนทางไว้
โดย
ๆแม่น
ระหว่างมัน สึกคอพอดีแล้วว่าเฮาขี่รถไปเนาะ
โดยดีแต่บ่ถือคอเนาะคันถือคอนี่บ่อยากคิดเนาะว่าสิเกิดหยังขึ้นแน่
โดย สมมุติว่า สมมุติว่าขี่รถมาด้วยความไวสูงนี่คือแบบขาดไปเลยคอน่ะเสียหลักไปเลยเนาะ
แม่นคอคอขาดเลย
ขาดไปแล้วก็รถก็จักสิไปท่าอะไรเนาะอืมขึ้นแล้วก็เสียวเนาะขึ้นแล้ว
อืม
คิดแล้วบ่น่าแตกเลยเนาะว่ามันบ่อยากคิดว่ามันสิเป็นแนวใดเนาะ
ก็ น้าวแตก ก็บ่ฮู้ว่าผู้ใดเด้มาคิดวางแผนร้ายขนาดนี้เนาะก็ถ้าอันแจ้งผู้บ้านและผู้บ้านก็คือสิได้ประกาศให้ฮู้ได้เนาะบัดนี้เนาะให้ระมัดระวังเนาะคนในบ้านเฮาก็เนาะ
อืม โดย
แม่น แต่ว่าในบ้านเราก็บ่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้
บ่เคยมี
บ่เคย
จัก
ก็ดังมี
มีจัก
เทื่อเนาะ
ครั้งแรก
เทื่อ
ก็ครั้งแรกเลยเนาะที่พ้อเนาะ
โดย
บัดนี้น้องเพิ่นก็คือสิย้านนะบัดนี้เพราะว่าเคยเจอเหตุการณ์จังๆแบบนี้แน่เนาะน้อง
อืม โดย
ก็เคยเห็นแต่ในข่าวในอย่าง
แม่น
อย่างอื่นแม่นน่ะวะ
โดย
ในข่าวในหยังบ้านอื่นก็เคยได้ยินแต่ว่าบ่เคยได้ยินในบ้านตัวเองเนาะ
เพิ่นก็ได้ยินนี่แหละเนาะ
โดย
เพราะว่า
เมื่อก่อนก็ได้ยินแต่บ้านอื่นแล้วก็บ่คิดว่าสิมาพ้อกับตัวเอง
วันนี้พ่อกับตัวเองน่ะมันก็
แม่น
ชัดเจนแนวใดเนาะ
บ่จักความเฮ็ดเลยมื้อเช้านี้ตกใจย้านแล้วก็รถเจือกลงทางพู้น
ดีแล้วน้องก็ยังบ่ได้เป็นอย่างไรเป็นซำนี้ได้ซักยาบ่
เลย ซัก
เจ้าก็เงนงืบขึ้นเลยบ่เวลาอันนั่นน่ะ
เงือบขึ้นเลย รถก็เจือกรถก็ได้
ดี
แบบความรู้สึกตอนแรกนี่ก็มึนเบิดหน้าเลยเนาะ
มึนเบิด
ดีได้นะดี
ยังบ่ฮู้ยังบ่รู้สึกว่าเจ็บหั้นนะ
อ๋อมันมึนไปก่อนเนาะ
แม่นแล้วก็ไปเจ็บทีหลัง
ดีได้น้องขึ้นหูหลังแบบว่ามันบองถึกบองนี่พอดีดีได้บ่ขาดไปเนาะ
อืม อืม
ก็แสดงว่าน้องขึ้นยังไปบ่ได้ความความไวปานใดได้นี่
โดย
คำไปไวก็นี่นี่
แบบคือวัยรุ่นในบ้านเนาะที่แบบสิ่งไปเลยนะเนาะ
เอาบ่ทันดอก แม่น
อืมคอขาดเลยพี่น้องเอ้ย
เพราะว่า อันไปไวก็มันก็อันตรายได้เลยเนาะอันนี้เนาะ
โดย
แม่น
ชาวบ้านก็บ่อยากสิคิดเนาะ เป็นตาย้านอันนี้เนาะ
อีกอย่างอาน้องพลอยนี่ก็มักออกไปซื้อเครื่องเนาะยามเช้าเนาะ
ยามเช้าแต่
แม่น
ซื้อเครื่องมาเข้ามาห้าน
เช้าแบบนี้นะ
แต่เช้า
ก็ให้ละ
ให้ระมัดระวังบัดนี้
หลังจากที่พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้เห็นก็ให้ระมัดระวังเนาะบัดนี้เนาะ
แต่เช้าก็ หกโมงเช้าเพราะว่ามันแจ้งน่ะก็ยังบ่อยากเห็นเพราะว่าคนไปนำดังน้องก็ เสื้อมันยังก็จนขาดหมวกนะ
อ๋อมีอีกบ่มีคนโลนอีกบ่
มัน มี มี บ่แม่นว่าโลนแต่น้องผู้เดียวมีอีก
อ๋อ มีอีกโลนอีกคนนึง
โดยแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เจ็บแต่ว่าหมวกเพิ่นน่ะขาดนั่นน่ะ
แล้วก็ ป้า ถึกหมวกก็ขาดแสดงว่าคำถึกหน้าถึกตาหรือว่าถึกบองใดบองหนึ่งสักอย่างนี่ก็ขาดที่กัน
เออ
โดย
ขนาดหมวกก็ยังขาดได้นะเนาะ
โดย
ป้าขึ้นก็หักดีท่อโชคดีอย่างนึงขึ้นหมวกขาดได้ซื้อเนาะขึ้นมีหมวกค่าหมวก
เพิ่นหมวกขาด โดยเพิ่นบ่ได้ถือคือน้อง
คำบอกคำหมอสิมีหม้องใดหม้องหนึงเนาะ
แม่นแต่แสดงว่าน้องน่ะถือก่อนขึ้นน้อยนึงแล้วขึ้นน้องก็กลับไปให้ขึ้นมาส่งหาได้กะ
แม่นแม่น แม่น
ขึ้นก็เลยไปตามหลังน้องก็เลยอันโดนอีก
แม่น โดน
สั้นนะแม่นั่นคำขึ้นโดนอีกสองสามคนพอแห้งเนาะก็ดีแย่โชคดียังบ่มีไผเป็นหยังพ่อบันไดน้องเพิ่นก็เจ็บอยู่หัก
เว้าง่ายๆก็
น้องก็ซักยาแล้วสอง
มี
โดย
เข็มเนาะ
คนมาพ้อช่วงเช้าๆเนาะคันว่ามีอีกต่อไปอีกตอนเที่ยงๆคนสิออกไปนอกหลายเนาะก็คือสิหลายคนอยู่สิพ้อเนาะ
ซักแล้ว ได้ถ้าว่า
สมมุติว่าจักเขาเฮ็ดตอนเช้าบ่เนาะผูกแต่ตอนเช้าบ่เนาะคนนั้นอันนี้นะคือว่าผูกแต่ตอนคืนบ่เนาะ ว่ายามคืนมันจะบ่มีคนเที่ยวได้บ่สาวาสว่าเนาะ
ในบ้านเราก็มีอยู่ได้คนเที่ยวยามคืนบางทีก็แบบวัยรุ่นออกไปหลิ้นนะ
เพราะว่า
ก็มี
ถ้ายามคืนวัยรุ่นออกไปเด่นเนาะอันตรายแต่ว่าหากสาวาสว่าถ้ายามคืนเบิดคืนมันต้องมีคนโดนแต่ว่าสงสัยย่านผูกตอน เช้าๆจักเนาะน้องเนาะ
บางทีอาจสิเกิดแบบนี้ก็สิมีคนแอบเบิ่งอยู่ก็มีเนาะเว้า
โดย อย่าว่า
บางทีเขาก็ลอยเบิ่งอยู่น้ำแถวป่าน้ำไปจักเขาก็
บ่ได้
บ่ได้สนใจและย่านเนาะ
โดย
เพราะว่า คำนั้นสิเฮ็ดให้หยังซะเฮ็ดเพื่อหยังซะแบบ อันเอานวดมากั้นหนทางไว้ด้วยเนาะ แบบนี้ก็มีบ่เคยเห็นเนาะ
อยากคิดเลยเนาะ
โดย
ก็จะได้ให้ ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ฮู้ได้หยังนำกันคนในหมู่บ้านเฮาสิได้ฮู้ว่าเออเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจริงเนาะตัวจริงได้มาถามน้องเพิ่นจากปากน้องเพิ่นเนาะ
แม่น สิได้ระมัดระวังเนาะ
แล้วก็น้องก็ตกใจยังบ่เศร้าบ่เดี๋ยวนี้นะ
โดยยังยังย้านอยู่
ยังย่านอยู่เนาะ
โดย บ่กล้าออกแล้วกลางค่ำกลางคืนมันน่ะย้าน
ไปก็ระวัดระวังขึ้นระแวงขึ้นกว่าเก่าได้เนาะ
แม่น ไปก็ให้เบิ่งดีๆเนาะฮอดหม้องแล้วเนาะ
โดย
โดย
ฮอดหม้องนั้นก็ให้เบิ่งดีๆว่ามีบ่มี
โดย
ทางบ้านเฮาว่าเปรี้ยวมันก็บ่ได้เปรี้ยวปานใดนะมันก็มีป่าน้อยเดียวข้างเดียวนึงนะเนาะ
แม่
ข้างทางนี้ก็คือว่า
โดย
แม่น
บ่ได้มีป่าบัดนะแบบมัน
มันสิมีป่า
ขานพังนี่ก็เป็น
เป็นเฮือนคนอยู่
ภาคนี้
เฮือนคน
หน่อยหนึ่งเนาะ
แม่น
พังนี่ก็
มันสิมีป่าภาคนี้หน่อยหนึ่ง
แม่น ก็เป็นเฮือนคนน้องก็ดีทอมีเฮือนคนเนาะก็พอได้อาศัยเอิ้นขึ้นมาซอยมาหยังเนาะ
โดย
พอบ่มีอันคนมาซอยก็น้องก็จักสิเฮ็ดแบบใดเสียรักทั้งย่าน ขึ้นมาทุบมาตียันเอารถเอาล่างแบบนี้หรือว่าป้อมป้นมาจี้ได้แบบนี้นะความหมาย
โดย
คิดไปเบิดนะเนาะ
อันแบบนี้นะเพราะว่า ถ้าบ่ป้นบ่จี้นี่เพิ่นสิมาเฮ็ดหยังบางทีเพิ่นมอยอยู่ตอนน้องอาจเกิดอุบัติเหตุนี่เนาะ
โดย
ก็บ่
ย่านรถล้มย่านเฮาเสียหลักก็ย่านเพิ่นเข้ามาเอารถเอาหยังเอาเอาเงินเอาหยังหั้นนะ
โดย
ย่านแนวนี้ฮะ
เพราะว่าคนเฮามันสิแหล้วเนาะมันก็มีเกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบนี้เด้
แม่น
ก็เคยได้ยินแต่อันคนไทยเนาะเคยแบบ เกิดเหตุการณ์ออกข่าวออกหยังเนาะสาวาก็เคยเห็น
แบบออกข่าวออกหยังเนาะ แม่นเห็นอยู่ในข่าวเนาะ
แต่วันนี้ก็มาเจอกับคนบ้านตัวเองเนาะ ก็ได้เห็นแล้ววันนี้ว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็จะได้ให้ระมัดระวังขึ้นกว่าเก่าเวลาใช้รถใช้รางเนาะในหนทางบ้านเฮาบ้านนอกบ้านนาเฮา
แม่น แม่น แม่นก็ให้คนในบ้านที่เห็นหรือว่าคนออกพังคนภายนอกที่ว่าบ่เคยมาก็ได้เห็นนำกันก็ให้ระมัดระวังในการแบบ
แม่น
เออ
ไปมาเนาะ
โดย
สิได้ปลอดภัยกันเบิดสุผู้สุคน
ถ้าเฮาบ่แจ้งเพราะว่านไว้เวลาเกิดเหตุการณ์บานหน้าบานในขึ้นก็ว่าเกิดเหตุการณ์ซ้ำนี้ได้ยังบ่แจ้งก็บ่ได้อีกเนาะน้องเนาะ
โดย
ก็ผิดเด้เพราะว่านี่ก็คือบ่แม่นเรื่องน้อยเรื่องนั่นเด้เรื่องเป็นเรื่องใหญ่เด้แหละนี่นะ
แม่น
โดย
เรื่องคอขาดบาดตายได้แหละสมมุติว่าน้องขับรถไวไปสักหน่อยน่ะ เบิดน้องหน้าน้องพายนี่ถือคอก็คือขาดไปเลยแหละ
โดย ขาดคอนะถ้าเฮาขับไวน่ะขาด
แต่หมวกก็ยังขาดหมวกเป็นผ้าแท้ๆก็ยังขาดเนาะ
โดย
แม่น
หมวกก็ขาด
แล้วเราก็บ่ได้ล้มบ่คนที่หมวกขาดนะ
เราบ่ได้ล้ม
แสดงว่ามันชิวเอาหมวกแล้วแล้วเราก็ไปเลยเนาะเราผ่านเนาะ
เออมันสิเอาหมวกถ้าว่าเราบ่ได้ขับไว
อ๋อเราผ่าน
กับเราอยากแจ้งนะกับเราอยากเห็นนะเด้สายนั่นน่ะ
เรายังมองเห็นเนี่ยเนาะ
แม่น อันนอกมันยังยังมืดอยู่บัดนี้
แต่เราไป ยังมืดชุ่มเนาะ
แม่นก็เลยมองยังบ่เห็น
เพราะหน้าหนาวหน้านี่เพราะว่าหกห้าโมงครึ่งนี่ก็ยังบ่แจ้งเนาะ
แม่น
ยังมืดอยู่
มันสิมีแบบมืดๆในอากาศมันหนาวเนาะ
โดย น้องก็ตั้งใจสิไปตลาดบ่ไปซื้อเครื่องซื้อของในบ่
ไปคลาย เครียดให้แม่
อ๋อว่าสิไปขายเขียดเขียดหยังให้แม่บัดนี้ก็ได้เกิดอุบัติเหตุก่อนน้องก็ได้บ่ได้ไปเลย
แม่นแม่น แม่น บ่ได้ไป
อืมเขียดน้องบ่ล่นบ่หยังบ่กระจุกกระจายบ่
บ่ของรถบ่ได้ล่มเด้
อ๋อรถเสียหลักไปเจือกไปหน่อยหนึงเนาะ
แม่นแม่นมันเจือกไป
เอาทันซะเนาะตั้งสติทัน
น้องเพิ่นตั้งสติทันก่อนเนาะโชคดีที่น้องเพิ่นยังตั้งสติทัน
แม่น
โดย
เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้เห็นหยังเลยน้องจับบ่เส้นด่วนน่ะมาเบิ่งนะแม่น
บ่
บ่ได้จับหยังเลย
บ่ได้จับ
ฮู้ว่าเกิดอุบัติเหตุแบบนี้แล้วก็ไปเลย
โดยมีแต่พ่อไปแก้แล้วก็เพิ่นมาให้พ่อบ้าน
อ๋อขึ้นไปแก้แล้วนวดเนาะแต่น้องพลอยกับสาวาสนาก็สิไปถ่ายถ้ำบ่องที่ขึ้นเกิดอุบัติเหตุให้เบิ่งอยู่เนาะเพราะว่า
แม่น
แม่น
สิได้ฮู้ว่าบ่องใดเป็นบ่องใดบ่องใดจะได้ให้พ่อแม่พี่น้อง
เป็นหม้องใดเนาะ
เอฟ ซี หรือว่าคนในหมู่บ้านเฮานี่เห็นเนาะว่าจุดใดเกิดอุบัติเหตุจุดใดแบบอันตรายเนาะในหมู่บ้านเฮานี่เนาะ
แม่นควรระมัดระวังเนาะ
ควรระมัดระวังบัดเวลาการไปการมาแหละ
แม่น
ถ้าเป็นยามคืนเลยนี่แม่น เสร็จเลยเนาะเพราะว่ามาความไวได้ไปรุ่นเท่านี้ขับรถไวได้ยามคืนนี่
โดย
อีกอย่างก็อาจสิมีการปล้นการหยังก็ว่าบ่ได้เนาะ
แม่นสมมติว่า
ถ้าเป็นวัยรุ่นขับไวนั่นน้องว่ามันคอขาดเลย
แม่นนวดนั่นก็คือสินวดแข็งได้ว่าน้อง
โดยแข็ง
เป็นนวดสีดำแข็งๆเนาะคำเป็นนวดขาวก็บ่เห็นคือเก่ายามคืนเนาะ
โดย บ่เห็นบ่เห็นมันยามคืนเพราะว่าเขาผูกมันอยากสูงเนี่ยเด้
อ๋อผูกสูงแล้วก็ผูกแบบว่าผูกใส่กับคอคนได้แหละเพราะว่า
แม่นแม่นผูกเชิงกับคอเลย
พวกเขาวัดมาพอแห้งเลยเนาะขึ้นวัดมาแล้วว่าให้มันชึงซึ่งนี่ชึงนี่
แม่น
เป็นคนจุดประสงค์บ่ดีเนาะ
จุดประสงค์แบบหวังได้แหละเนาะ
แม่น
แม่น
ก่อการได้อะไรแบบนี้นะก็บ่ฮู้ว่าไผเฮ็ดเนาะถ้าผู้ใดเฮ็ดก็กับเนื้อกับตัวซะเนาะ
โดย
แม่นให้อย่าเฮ็ดเนาะ
ให้รู้สึกผิดจะเฮ็ดซะเนาะนี่ก็คือทำลายร่างกายคนอื่นทำให้ให้ทรัพย์สินคนอื่นเสียหายหรือว่าให้ถึงแก่ชีวิตได้แหละนี่นะ
แม่น แม่นบ่รู้ว่าเฮ็ดไปเพื่ออิหยังเนาะ
โดย
โดยถ้าขึ้นจับได้ก็ขึ้นก็สิจับเข้าคุกเข้าตารางได้เนาะเฮาใหม่ได้คือกันเพราะว่า
แม่น
เฮาไปดีๆแต่เฮ็ดแบบนี้หั้นนะแต่น้องก็เดินตกใจบ่กล้าไปคนเดียวอีกจักเทื่อได้บัดนี้เนาะ
บ่บ่กล้าแล้วบัด
คำไปก็สิระวังแน่เนาะน้องเนาะ
โดย
คันจำเป็นไปก็ระมัดระวังเอาเนาะ
ไปก็ระวังอยู่ โดย
โดย
เบิ่งดีๆก่อนไป
น้องเพิ่นก็น่าสงสารเพราะว่าหยังเพิ่นก็เจ็บหลายเติมหน้าเพิ่นก็จนบวมจนแดงเนาะหูหลังเพิ่นก็จนแดงจนเลือดก้อนเลยเนาะน่ะ
แม่นแบบตาข้างตาข้างหนึ่งน่ะบวมเลยเนาะแบบ
คือว่าหูหลังตัวนึงก็คือบวมขึ้นมาบ่ทางข้างนี้
โดยนี่เด้นี่
อ้า
หน้าก็เถิกตาก็บวมเลย
อ้าถึกตาพร้อมเนาะนะถึกตาได้นึง
โดย ให้กระดาผากเพราะมันมันไทย
แสดงว่าน้องเถิกไปข้างนี้แห้งกว่าได้นี่
โดยเพราะว่ามันไทยขึ้นมาได้เด้
มันสิถู
อ่า
ถูไทยน้องก็ง่ายสิเลย
อ่าน้องง่ายข้างไปข้างนี้ได้เนาะ
แม่น
ถูแล้วมันก็สิปาดขึ้นแบบนี้เนาะแล้วมันสิเป็นก้อนขึ้นเลยเนาะพอมันถูขึ้น
แม่นแม่น แม่น
น้องก็ง่ายคือคำว่าน้องบ่ง่ายก็คือสิไปไปเลยเนาะ
โอ้
โดย
ในนึงอ่ะบั่มเข้าไปเลยแหละ
มันคือสิบั้มรถล้มเลยถ้าว่าบ่ง่ายงืบนะ
แต่ว่าเกิดอุบัติเหตุแต่เช้าเนาะชาวบ้านก็ว่าเป็นอย่างนี้ว่ะคืออันนั่นว่ะก็เลยมาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งก็จะได้ไปถ่ายทำบองที่ว่าน้องขึ้นนั่นอันนั้นให้บองเกิดอุบัติเหตุเนาะสิได้ล่ามลาน้องขึ้นว่าซำนี้ก่อนสิไปถ่ายทำบองน้องเกิดอุบัติเหตุอีกเทื่อนึงเนาะ
โดยแม่น โดย
ก็จะได้ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาฮู้ทราบนำกัน
โดยได้ไปเบิ่งบอลนำกันเนาะ
โดย โอเคเนาะจะได้ลำลาน้องไว้ซำนี้กันเนาะสบายดีน้องสบายดีขอให้เศร้าไว้เด้อ
โดยสบายดี
โดย
โดย
โดยสมอานาก็มาฮอดหม่องฮอดบอนที่เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นแต่เมื่อคืนนี้เนาะสมมติว่ารถมาก็สิรถมาแบบนี้ทางก็สิเป็นทางขี้ดินแห่แบบนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้ารถมาแบบนี้สมมติว่ามีเชือกเนาะก็สิวิวถือกันพอดีเลยเนาะนี่ก็คือเหตุการณ์สำสาวาสำรองให้เบิ่งก่อนเนาะเพราะว่าทางบ้านสาวากับทางใหญ่พอบ้านใหญ่พอสมควรเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะการนี่ก็คือแบบว่าก็เกิดอุบัติเหตุก็มีกกว่ากกนี่เนาะระหว่างข้างทางน้องขึ้นกาสิไปขึ้นก็สิผูกใส่กับลักตัวนั่นเนาะอันเสือกที่ว่าลวดตัวที่ขึ้นอันผูกนะแล้วก็ผูกใส่กับกกว่าตัวนี้เป็นเครื่องกลางเลยผู้ใดมาได้ความไวนี่แม่นว่า เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยดีท่อน้องขึ้นไปกะมากะ ยังบ่ได้ขับรถไว้เพราะใดเพราะว่ายังไปผู้เดียวกันยังบ่แจ้งเนาะ ก็เลยได้เกิดอุบัติเหตุน้องขึ้นก็เสียหลักลงข้างทาง ก็บ่ฮู้ว่าลงข้างนั่นข้างนั่นหรือบ่หรือว่าข้างนี่หรือบ่เนาะแต่ว่าหากอันถ้าลงข้างนี่ก็คือสิอันตรายอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าหยังเพราะว่ามันเป็นทางแบบลุกไปลงไปเป็นคลองขึ้นจกคลองขึ้นนี่เนาะ อันนี้ก็คือดักที่ขึ้นผูกใส่เมื่อคืนนี่เนาะ ก็ได้น้องขึ้นก็เจ็บไปหลายเติบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้องขึ้นก็รถเจือกก็ดีท่อเฮือนคนก็มีใกล้เนาะนี่ก็เลยเฮือนหลังนั่นที่น้องขึ้นขอความช่วยเหลือเนาะ แล้วก็น้องขึ้นก็ได้เอิ้น เฮือนหลังนั่นมาซอยเหลือน้องขึ้นก็คือ อ้ายคนนั้นขึ้นก็ได้เมื่อส่งน้องขึ้นกลับบ้านกลับฮอดเฮือนขึ้นอีกเทื่อนึงเนาะเพราะว่าก็ยังดีที่ว่า มีเฮือนคนอยู่ข้างๆแต่มันจะเป็นป่าได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยข้างนี่นะ ทางบ้านสาวาสก็มีหมองเดียวนี่แหละที่เป็นป่ากายหันก็คือว่า บ่มีป่าแล้วก็เป็นทุ่งไร่ทุ่งนา ก็นี่ก็คือป่าน้อยนึงเนาะก็จะได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หรือว่าคนในบ้านโคกนี่ให้ฮู้ให้ทราบนำกันว่า เวลาเกิดอันเวลาไปเดินทางอย่างก็ขอให้ระมัดระวังเนาะให้ คิดถึงแบบนี้แหละเนาะก็ได้ฮู้ได้ทราบนำกันจะได้ ระวังโตถึก กับบ่ฮู้คนเฮ็ดกับเฮ็ดเพื่อหยังเฮ็ดอุปสงค์หยังในชาวบ้านก็ยังบ่ฮู้ว่าเฮ็ดเพื่อหยังตอนเกิดอุบัติเหตุนะบ่ฮู้ว่าคนที่เฮ็ดนะอยู่ในเหตุการณ์หรือบ่คนนั่งเผานั่ง มองหรือบ่หรือว่า หวังไล่ว่าสิปล้นเอารถหรือจังใดนี่ก็ยังบ่ฮู้เนาะอันนี้เนาะเพราะว่าน้องเพิ่นเสียหลักและน้องเพิ่นก็เอิ้นหาคนมาซอยเรือที่ ดีทอคนที่ คนที่มาซอยเรือก็ดีทอเฮือนอย่าใกล้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าข้างนี้มันจะเป็นป่าเลยนี่เนาะ ก็ขอให้พี่แม่พี่น้อง เอฟ ซี เว่าสุขุสุคนการระมัดระวังเวลาการไปการมาย่ำค่ำย่ำคืนหรือว่าย่ำเว้นก็ตามแต่เนาะก็ให้ระมัดระวังบัดนี้มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้อีกแล้วเนาะ ก็รถก็เที่ยวไปเที่ยวมาได้หลายพ่อแม่พี่น้องเลย รถก็ ออกเบิดมือเบิดคืนหั่นแหละเนาะแต่ว่าช่วงขึ้นผูกลวดกับบ่ฮู้ว่าขึ้นผูกเบิดคืนหรือบ่ถ้าผูกเบิดคืนมันต้องมีคนที่เกิดอุบัติเหตุเนาะ ดีน้องขึ้นไปตอนเช้าแสดงว่าขึ้นผูกช่วงเช้าๆน้องขึ้นออกจากบ้านเป็นคนแรกก็เลยเจอเป็นคนแรกเลยคนที่สองตามมาก็ยังได้เจออยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็เจอก็ยังบ่โชคร้ายปานใดเพราะว่าถึงหมวกขึ้นแล้วก็หมวกขาดไปเนาะขึ้นก็เลยบ่ได้ถึกหยังก็เลยบ่ได้บาดเจ็บ ก็หมวกขาดไปก็ถือว่าโชคดีของขึ้นไปแต่น้องคนนี้ก็สิเจ็บอยู่ทั้งหน้าตาขึ้นกระบวมเนาะ ข้างดาวข้างดังขึ้นนี่ก็หน้าคิ้วคิ้วขึ้นกับถลอกจนบวมไปเลยแหละเนาะ ก็น่าสงสารนี่ดูแม่น้องขึ้นอยู่เพราะว่า ก็บ่คิดบ่พันว่าสิมีแบบนี้น้องว่าเนาะก็เคยเห็นแต่ในข่าวในข่าวก็บ่คิดว่าสิมีแบบนี้แต่น้องเสือกก็บ่ได้อยู่แล้วตอนนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ได้เอาเมื่อแจ้งพ่อบ้านแล้วอันเสือกที่ว่าอันกับพ่อของน้องขึ้นมาแก้เอาไปแจ้งพ่อบ้านไว้ถ้าบ่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกเพราะว่าถ้าเฮาบ่แจ้งเนาะ ขึ้นก็สิบ่ฮู้ว่ามีคนบ่หวังดีบ่ แบบมาเฮ็ดแบบนี้ในหมู่บ้านของเฮาอีกเนาะ ก็สิได้ให้ขึ้นแจ้งเตือนในหมู่บ้านว่าบ่ ให้ระมัดระวังในการเดินทางหรือว่าบ่ให้คนเฮ็ดอีกแบบนี้อีกในหมู่บ้านเฮาของเฮาอีกเนาะก็ให้ปลอดภัยเวลาเดินทางไปย่ำค่ำย่ำคืนก็ให้ระมัดระวังบ่ให้ประมาทเรื่องการขับรถขับล่างถือว่าสิเป็นวัยรุ่นวัยหยังก็ตามเนาะ สุมักหลายขี่รถไปย่ำค่ำย่ำคืนดังๆดึงๆไปน้ำกลางคืนน่ะเนาะก็ขอให้เบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้ระมัดระวัง ขอให้เดินทางแบบปลอดภัยเบ่สุขุสุคนให้ คิดถึงคำนึงแบบนี้เนาะก็จะได้ปลอดภัยกัน สวัสดิ์ก็สิบ่มีหยังหลายแต่บัดนี้เนาะสวัสดิ์ก็จะมาถ่ายอัปเดตถ่ายทำบองทีเกิดอุบัติเหตุให้เบิ่งแล้วเนาะสวัสดิ์ก็จะได้ขอตัวกลับบ้านล่ำลาไว้เพียงสำนี้ก่อนเนาะ สวัสดิ์ก็จะได้ขอตัวล่ำลาไว้เพียงสำนี้จะได้ขอตัวกลับบ้านสะก่อนมานี้เนาะถ้า สาวาสนาเว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยน้ำพี่น้ำน้องไว้บองนี้เนาะ ก็ขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี สาวาสนาหลายๆที่ติดตามรับชมช่องสาวาสนามาโดยตลอดมาเนาะ ก็ขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่หรือว่า เอฟ ซี เก่าหั่นแหละทุกคนที่หักแพงเบ้อสุขุสุคนเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้สาวาสนาเฮ็ดคลิปมาโดยตลอดมาหั่นแหละสาวาสก็บ่ได้มีอย่างหลายดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ สิขอตัวล่ำลาไปเพียงเท่านี้สิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี